พี่แบนครับรูปเกมในวันนี้เลยครับ
ก็ อย่างที่เห็นแล้วว่าตราดก็มาเล่นเกมรับเหมือนเดิมแหละเราก็เจอแต่สถานการณ์แบบนี้แล้วก็เป็นทีมหนีตายอะไรเงี้ยก็ก็รอแค่จังหวะประตูแรกที่เราต้องการเท่านั้นเองมันเกมมันก็จะเปิดก็บอกนักเตะมาตลอดแหละ แต่ว่านักเตะก็ใช้โอกาสเปลืองไปนิดนึงแหละในทั้ง ก่อนได้ประตูแล้วก็หลังจากได้ประตูซึ่งเกมมันเปิดแล้วมันก็ควรจะมีความที่เราก็คุยกันนั่นแหละต้องมีความเป็นเพชฌฆาตมากกว่านี้ความแน่นอนมากกว่านี้ถึงแม้เราจะเห็นว่าสกอร์มันขาด ห้าศูนย์ แต่ถ้าเราดูรายละเอียดลึกๆเรามีโอกาสมากกว่านั้นเยอะ ซึ่งถ้ามันเป็นประตูแล้ว สามารถคลายความกดดันของทั้งทีมได้มันก็ มันน่าจะดีกว่านี้ในการที่จะมี มีความเด็ดขาดงั้นตรงนี้ก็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 ต้อง ต้องเน้นเพิ่มประสิทธิภาพให้มากกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่า ก็พยายาม motivate และสร้างแรงจูงใจเพราะว่ามันเหลืออีก สองสาม นัดสุดท้ายฤดูกาลแล้วมันก็ อาจจะล้าทางเรื่องของด้านร่างกายและความคิดเหมือนกันอะไรเงี้ยต้องใช้สมองเยอะตั้งแต่ เอ เอฟ ซี มาอะไรเงี้ยก็พยายามที่จะ พุชคือผลักดันเด็กให้ให้มี มีความเขาเรียกมุ่งมั่นตั้งใจในสนามตลอด เก้าสิบ นาทีให้ได้อะไรเงี้ยซึ่งโอเคอันนี้มันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันที่จะทำได้แต่ก็โอเคสุดท้ายแล้วมันก็สามแต้มแล้วก็ต้องต้องขอบคุณน้องๆแหละที่ พยายามทำตามและตอบสนองเรื่องของของวิธีการอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่า เป็นสามแต้มที่ที่ เรียกความมั่นใจกลับมา
ทีนี้บุรีรัมย์เสมอครับพี่แบนยังได้ไปต่อในเกมหน้าครับ
ครับ
มองตรงนี้
ก็ไม่ได้มองเรื่องบุรีรัมย์แล้วก็ก็ เรามองแค่เราแค่เราพยายาม เขาเรียกอะไรอ่ะ อยากจะทำผลงานให้ดีในทุกๆนัดแต่เพื่อให้ได้สามคะแนนเพราะว่าแฟนบอลก็มาดูเราซึ่งบางทีเราผิดพลาดเราพลาดการได้คะแนน ก็ก็ต้องจริงๆก็ก็ ต้องขอโทษแฟนบอลนะเพราะเราเราเราทำแต้มหล่นไปหลายนัดในในแมตช์สำคัญสำคัญซึ่งมันควรจะได้สามแต้มกับกับความเด็ดขาดที่เราบอกอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่า แฟนบอลก็คงผิดหวังในในในจุดนี้เราก็เราเราเข้าใจแล้วก็เราก็ต้องต้องขอโทษเพราะ หลังจากนี้ที่บอกว่าเราต้องการสามแต้มเพื่อตอบกับแฟนบอลทุกๆนัดอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้มองเป้าว่าบุรีรัมย์จะเป็นไงต่ออะไรเงี้ยคือ สามแมตช์นี้ต้องเอาสามแต้มทุกนัดให้ได้อะไรเงี้ย
ให้พี่แบนพูดให้กำลังใจทางตราดแล้วก็โค้ชสันตินิดนึงครับ
อ่าก็ครับก็ใหม่สันติก็ก็ทำงานกับผมมาในช่วงหนึ่งก็เป็นโค้ชที่เก่งแหละแล้วก็มีความสามารถก็ต้องเข้าใจสถานการณ์นะเพราะว่าอ่าด้วย ขนาดของทีมนะก็ยอมรับว่ามันมันก็เป็นเรื่องเรื่องยากที่จะบริหารจัดการที่ที่จะสู้กับทีมใหญ่ๆได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ทำมาได้ดีในช่วงเลขแรกแล้วก็เลขที่สองซึ่งเป็นโค้ชที่มีความสามารถแล้วก็อยากให้กำลังใจในการที่จะทำงานแล้วก็สู้ต่อไปแล้วก็ให้กำลังใจทีมตราดนะครับก็ยังมีโอกาส ในอาจจะเปอร์เซ็นต์เล็กๆก็หวังว่าว่าว่าอ่า ก็เหลือเป็นการแข่งขันนะเราก็ไม่สามารถบอกว่าใครจะอยู่ใครจะนั่นได้ไม่สามารถให้กำลังใจขนาดนั้นก็ให้กำลังใจให้ให้ให้สู้นะครับถึงแม้ถ้าตกชั้นจริงๆก็อยากให้ตราดสู้แล้วกลับขึ้นมาในไทยลีกให้ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้ายังมีโอกาสอยู่ก็ขอให้ให้ให้สู้จนถึงนาทีสุดท้ายให้ได้แล้วก็ ให้โค้ชใหม่ประสบความสำเร็จในในในงานโค้ชนะครับ
วันนี้โค้ชสมชายภาคภูมิแล้วก็ทีมงานดราก้อนเดินทางมาชมเกมทางโค้ชให้พี่พูดทักทายทางโค้ชสมชายภาคภูมินิดนึง
ครับ ครับ ก็ก็เป็นเรื่องปกติครับโค้ชก็ต้องมา analyze วิเคราะห์เกมอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรก็โอเคก็ไว้ไว้เจอกันนะชิงแล้วกันอะไรเงี้ยว่าเราก็สู้กันเต็มที่ส่วนนอกสนามก็เป็นความเป็นพี่เป็นน้องยังยังเหมือนเดิมกับทุกที่ทีมแหละเราโค้ชในเมืองไทยมันก็พี่ๆน้องๆกันหมดอะไรเงี้ยก็ส่วนในหน้าที่การงานเราก็พยายามสู้กันเต็มที่ไม่ไม่มีการออมให้กันอะไรเงี้ยไม่ว่าจะ ตกชั้นหรือไม่ตกชั้นหรือชิงหรืออะไรเงี้ยหรือเป็นทีมที่ อยู่ในเลเวลที่ต่ำกว่าอะไรเงี้ยก็พยายามที่จะสู้กันด้วยศักดิ์ศรีแล้วก็พอนอกสนามเราก็เป็นพี่กันเป็นพี่เป็นน้องเหมือน ในวงการเหมือนเดิมครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ